เอาเลี้ยงเบิ้งเลี้ยงเบิ้ง
เดี๋ยว เอาคนอ้วน เดี๋ยว ตีดาก่อนตีดาก่อนเดี๋ยว
นี่ตัวนี้
เดี๋ยว
อาที่มันอันนี้ของเฮามันสั่น
ของผมตัวใดวะตัวนี้มาทวน 1 2 3 4 5 6 7
น่ากูเจอเลย ใช่ไหม ตัวนี้
ติดเท่าไหร่
ตัวไหน
ถูกต้องแล้ว
นี่
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม นะครับ ก็ วันนี้นะครับผม แต่เช้าเลยนะครับผมก็ วันนี้ทางสับปะรดนะครับ รถแรกนะครับรถแรกของ การทำโครงการนะครับของทีมงานช้างซุ้มท่าทรายนะครับผม นี่นะครับ ก็เราได้แบ่งปันนะครับช้าง13เชือกนะครับผมช้าง13เชือกนะครับวันนี้ก็ ลงตั้งแต่ตี 5นะครับผมลงตั้งแต่ตี 5นะครับนี่นะครับกองสับปะรดที่เราแบ่งไว้นะครับผม กองสับปะรดนะครับ นี่ครับผม ก็รายได้นะครับผมที่เรา ได้มาซื้อสับปะรดนะครับก็มาจาก การ ทำกิจกรรมนะครับผมทำกิจกรรมนะครับ FC ทุกท่านนะครับร่วมสมทบนะครับเข้าโครงการนะครับอาหารช้างของซุ้มท่าทรายนะครับผม นะครับ ก็นี่แหละครับผม รถแรกนะครับ รถแรก นะครับแล้วเราก็ได้ไปซื้ออ้อยไว้นะครับ5ไร่นะครับผม5ไร่นะครับ จำนวน 14,500 คะแนนนะครับผม นะครับ เราก็ไปตัดมารถหนึ่งแล้วนะครับอ้อยนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นสับปะรดนะครับที่เราสั่งมารถแรกนะครับแม่ๆนะครับผม ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่รถถอยไปนู่นนะครับผมก็ เราจะแบ่งไว้นะครับแบ่งไว้เพื่อเป็นของกลางนะครับเวลาช้างมาทำกิจกรรมนะครับผมจะได้ ทานนะครับได้กินนะครับ ส่วนที่เรากองไว้นี่ก็จะแบ่งให้แต่ละเชือกแต่ละเชือกไว้ไปกินนะครับ นี่ครับทางทีมงานก็ แบ่งนะครับผมแบ่งเรียบร้อยนะครับ แบ่งเรียบร้อยแล้ว ก็ยังลงไม่เสร็จนะครับผมยังลงไม่เสร็จนะครับ กองนี้นะครับผมที่เราลงอยู่นี่ก็เป็นของกลางนะครับ คือเราจะเก็บไว้นะครับให้ช้างได้ทำกิจกรรมนะครับผม ตอนนี้ก็มีควานโต้ง ควานตาลนะครับแล้วก็ควานแฟร์
อย่าหยอกกันสิทำงานนะอู้
แล้วก็น้องเอิร์ธนะครับที่ลงอยู่นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นะครับลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทีมงานก็ตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับเมื่อคืน มารอลงสับปะรดนะครับ ที่ซุ้มนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมง ก็ยังไม่สายนะครับถ้าเราลงสายมันจะร้อนนะครับผม ร้อนมากนะครับก็เราก็ต้องลงแต่เช้านะครับ ลงแต่เช้าก่อนนะครับ
เอาไอ้คนเดียว
ต้อง
เข่ากลางนี่แม่
เอาลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารถของ คนที่มาส่งนะครับเปิดข้างไม่ได้นะครับต้องลงด้านท้ายอย่างเดียวนะครับ นะครับลงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ กองไว้นี้ก็เราก็รอจับฉลากนะครับผมจับฉลากเพื่อ เป็นการ ไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับผมเพราะว่า แล้วแต่ดวงนะครับใคร ได้กองใหญ่ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม จับฉลากเอานะครับ
โยนเข่ากลางนี่แม่
ครับเดี๋ยวเราก็จะให้ควานโต้งนะครับไปจ่ายคะแนนกับเจ้าของรถนะครับ8,000 คะแนนนะครับผมเนาะควานโต้งเนาะ ครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นเมาเนาะ
ครับมาพี่กันเลยครับ
ครับ ครับผม
ครับ จ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอาให้ซองเปล่า
ครับ เอาให้ซองกลับด้วยนะครับผม
ครับซองเปล่า
ครับ ครับก็หันมาฝั่งนี้ก็ เป็นสาวสวยนะครับแห่งซุ้มนะครับผมที่ อยู่ใกล้ๆนี้นะครับผมก็พังโบวี่นะครับโบวี่สาวสวย นะครับ ก็เป็นช้างที่ อายุก็ประมาณ30กว่านะครับผม30กว่า นะครับ แต่ก็ยังสมบูรณ์นะครับร่างกายแข็งแรงกำยำนะครับผม ก็ ถัดมาอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น พังสีนวลนะครับพังสีนวลนะครับโอ้โยกรอแล้วนะครับผมโยกสวยเลยนะครับ ดูนะครับ ก็ช้างอยู่ที่นี่ก็ ที่อยู่ใกล้ๆรอบกองสับปะรดของเรานะครับก็มี4เชือกนะครับ ส่วนที่เหลือก็ แยกย้ายกันไปผูกอีกที่หนึ่งนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม ถัดมาอีกก็จะเป็น แม็กกี้นะครับผม สาวแม็กกี้แห่งซุ้มท่าทรายครับผม สาวใต้นะครับที่มาจากจังหวัดพังงานะครับผม ทางทีมงานนะครับของพวกเราก็รับเข้ามานะครับอยู่ในความดูแลนะครับผม เนี่ยวันนี้ก็ ทางควานนะครับก็ได้ไปเกี่ยวหญ้านะครับเกี่ยวหญ้ามาให้นะครับเป็นหญ้าที่ปนข้าวนะครับในนา มาให้แม็กกี้ได้ทานนะครับ ก็ตอนนี้แม็กกี้อ้วนขึ้นนะครับอ้วนขึ้นมากเลยนะครับผมอ้วนขึ้นมากเลย ต่างจากที่มาใหม่ๆนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเวลาจะกินก็ต้องตีใส่เข่าใส่ขาก่อนนะครับผม ถัดมาอีก ที่นะครับผมก็จะเป็นหนุ่มรูปหล่อนะครับ พายภูผานะครับผม นี่ ก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับผม ตอนเช้านะครับก็ทางควานก็ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดหลักนะครับ โยกโยกโยกนะครับผม โยกโยกโยก ดูครับ งาสวยมากๆนะครับ งาสวยหุ่นรูปร่างดีนะครับภูผา มากความสามารถด้วยนะครับผมมากความสามารถด้วยนะครับ
มือมีอยู่
ก็เดี๋ยวเราจะมาจับไม้สั้นไม้ยาวนะครับผมเพื่อเลือกกองนะครับนี่นะครับตอนนี้เราก็ ดูนะครับดูไม้อยู่นะครับว่าใครได้กองไหนนะครับผม นะครับ
เฮ้ยของนี้เขาสั่นกันนี่
ไหน ไหนทิศ
จะเปิดเพลงอย่างปี
ไม่ได้เปิด
พอไป
นี่แม่ของผมตัวนี้หมดเลยนี่แม่นบ่
เอาเลี้ยงเบิ้งเลี้ยงเบิ้ง
เออเดี๋ยว เอาคนอ้วน เดี๋ยว ตีดาก่อนตีดาก่อนเดี๋ยว
นี่ตัวนี้
เดี๋ยว
อาที่มันนี่ของห้องมันใส่หัว
ของผมตัวไหนวะตัวนี้มาส่วน 1 2 3 4 5 6 7
ตัวนี้
ตัวไหน
ถูกต้องนี่
ถึงบ่
นั่นละถูกต้องแล้ว
อันแรกเดี๋ยวอันแรกของไผ่
ของผม
ของผมใช้มงคลเนาะ
ชัยมงคลครับ
สอง
Khunngein
Khunngein
สามของเฮา
สามสีดอโพเงิน
นับไป
พ่อใหญ่ทองคำ
สี่พญาทองคำจำเด้อห้า
ของเฮา
ขันเงิน
หก
น้ำแตงน้ำแตงเจ็ดคำหมื่น แปด
ผู้ผา
ผาเก้า
สีนวล
สีนวล10
อยู่ไกลสร้างอยู่หรอก
10แม่นบ่นี่
ของผม
ของเฮา
เอามีแม็กกี้เนาะ
ของผมตัวนี้
11
ของผม
ดาว
อยู่ไกล
สอง
เฮ้ย
บ่ต้อง
อ๋อครับเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับแม่
โอ้เขาได้
1 2 3 4 5 6 7ของผม7
เขาได้8กับ
7กับสุดท้าย
ทั้งหมด13กองแล้วครับ ครับทั้งหมด13กองแล้วครับผมแม่
บอรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
8 80
ครับเดี๋ยวเราจะให้หัวหน้านะครับมาขอบคุณแม่ FC นะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับ วันนี้ก็ต้นสับปะรดก็มาถึงแล้วนะครับ คือน้ำใจหัวใจจากพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ควานช้างเราได้รับหมดนะครับเป็นกำลังใจให้ควานช้าง ให้น้องช้างทุกเชือก ผมไม่มีอะไรที่จะกล่าวมากไปกว่าคำว่าขอบคุณนะครับดีใจและตื้นตันใจที่พี่น้องรักช้างสิ่งที่ผมจะทำก็คือ น้องๆคือปลูกฝังให้น้องๆรักช้างดูแลช้างให้ดีให้ จะเป็นทุกสิ่งที่พ่อแม่ FC อยากให้เป็นนะครับก็ขอขอบคุณตรงนี้ขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนี่ก็ คำขอบคุณจากหัวหน้านะครับทีมงานนะครับ ก็ตอนนี้ก็เราจะเก็บทำความสะอาดเนาะ
ความสะอาด
ทำความสะอาดออกก่อนนะครับผม แล้วก็ตอนเย็นเราจะมีกิจกรรมนะครับต้องให้สะอาดไว้เนาะหัวหน้าเนาะ
ต้องสะอาดไว้ก่อน
ต้องสะอาดไว้ก่อนนะครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ เราอยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าเราไม่ไปทำความเดือดร้อนในสังคมเราจะอยู่ร่วมกับสังคมก็ได้
ครับผม
ไม่ใช่เราไปอยู่ตรงไหนก็มันก็เลอะเทอะ อย่างนี้เราไปอยู่ตรงไหนมันก็ไม่ได้นะครับอันนี้เราไม่ได้เอ่ยถึงใครเราเอ่ยถึงตัวเราเองคือเราต้องสร้างตัวเองให้มันดี
ครับใช่ครับ
ครับ เราต้องสร้างตัวเองปลูกฝังจิตสำนึก ของควานช้าง ควานช้างไม่ใช่ว่าอยู่ที่ไหนสกปรกที่นั่น นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำอยู่ช้างวัฒนธรรมเราทำอยู่นะครับอยู่ที่ไหนต้องทำให้โล่งทำให้เตียนทำให้สะอาดเจ้าของพื้นที่เขาก็เต็มใจให้อยู่
ครับผม
ไอเรามาอยู่เราก็ได้อยู่กับความสะอาดน้องช้างก็มีสุขภาพที่ดี
ครับ
มีอาหารที่ดีจากแม่ FC นะครับสุขภาพเยี่ยมครับ
ครับ
เราจะดูแลครับ
ครับผม
ไม่ต้องเป็นห่วงฝากถึงพ่อแม่ FC ทุกคนเรื่องช้าง เรื่องควานเรื่องอะไรเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลอยู่ก็มีพ่อควาน วีระ พ่อควานสุพิษที่ดูแลอยู่พ่อควานใหญ่นะครับ
ครับผม
ตัวผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดูแลน้องๆให้คำแนะนำทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎหมายหรือว่าเรื่องความถูกต้องเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเราดูแลกันอยู่นะครับเราดูแลเป็นระบบเราไม่ได้ทิ้งน้องๆไปให้อยู่สเปะสปะ เราอยู่ในระบบอยู่ในระเบียบ
ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับเดี๋ยวให้หัวหน้าทำงานต่อนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ทางทีมงานเราก็ เอาสับปะรดขึ้นรถนะครับผม นะครับ วันนี้ควานอ้วนเขาบอกขอใช้บริการควาญรักหน่อยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปถามควานอ้วนนะครับควานอ้วน ควานอ้วน ค่าน้ำมันผมนะครับ
ครับผม จัดไปครับผมเอ็มร้อยโซดามีอยู่ครับผมบนเถียงนาครับผม
<laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแม่ๆเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ